อย่างนี้เขาเรียกว่าดีดแข้งเสียบเสียบอีกทีหนึ่งยัดไส้เข้าไปแกร่ง สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ไปดูมวยคู่2รายการครับน่ะลุงลมลุกคุกคานเลย118 ปอนด์ครับอุ้ยลงมาอีกแล้วกางเกงสีแดงนี่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับนักชกจากจังหวัดลำพูนตอนนั้นอายุ18 ปีเป็นที่3มวยปูนเสือตัวที่18ครับเป็นมวยขวาโอ้ยเสียหลักเหมือนกันวันนั้นพบกับชาละวัน ส.ธนาเพชรจากบุรีรัมย์ครับอายุ17 ปีอายุน้อยกว่าปีหนึ่งกางเกงสีน้ำเงินนะครับมาดูครับชาละวันนี่ก็เจ้าจระเข้ครับวันนั้น7 ปีที่แล้วครับเพชรมงคลจะปราบชาละวันได้หรือเปล่าจะปราบจระเข้ได้หรือไม่เป็นที่3ครับมวยปูนเสือเอามาแลกในกันแล้วครับอาจารย์เกียงศักดิ์ทองหงกรรมการบนเวทีมาตัดมาที่ยกที่3แลกลุยเดือดกันแล้วครับมาจับเข้ามาจัดมวยเข่าในอาชีพมวยเข่าดีทั้งคู่นะครับอาวุธแม่ไม้มวยไทยนี่ไม่ต้องพูดถึง ซ้อมมาถึงปู้เตะก้านคอแม่เตะซ้ายลูกนี้ครับ เป็นมวยเดินทะลุทะลวงเปิดเกมแล้วครับ เพชรมงคลมาศักดิ์ศรีที่3มวยปูนเสือจับจะยัดไส้มาขวาขวาโอ้ยแม่ จะเข้ามาจับนี่แกแม่ซ้ำฟันศอกใส่เลยครับโดดแทงเข่าด้วยเอามาแลกกันดิครับคุณมาเล่นเข่าผมก็เล่นเข่าคุณมาหมัดผมก็หมัดเหมือนกันอู้ยหมัดขวาแม่หมัดแม่นจริงๆครับเพชรมงคลจะใช้หมัดแต่ละหมัดนี่แกง้างเนี่ยมาง้างมาจากนู่นแล้วครับลำพูน เตะขวาแม่เตะขวาแล้วขาด้วยมาสิครับมาแลกกันอย่างนี้ชาละวันบอกว่า มีอะไรใส่กันให้หมดมามีคุณมีศอกผมก็ศอกใส่เหมือนกัน มาเพชรมงคลจะศอกชาละวันก็ศอกขวางขวางดึงทำอะไรไม่ได้ดึงออกมาครับอาจารย์เกียงศักดิ์หมด3ยก โอ้โห มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับแลกกันเดือดอุ้ยดิบินตีเลยครับเตะลูกนี้ซอกปีกเสียบเข้าไป จับสวนด้วยหมัดอีกครับ กลับมาชมกันต่อครับ3ยกผ่านอู้ยแม่เป็นฝ่ายเดินแล้วครับเจ้าชาละวันเจ้าจระเข้ ใช้ลูกนี้ครับก็ต้องระวังครับอาจารย์เกียงศักดิ์ดึงครับแล้วก็เตือนด้วยระวังฟาวระวังฟาวแต่มีการขัดขาหรือว่าทุ่มด้วยเอวหรือว่าจังหวะที่ทำให้ฟาวนี่ก็ต้องมีการเตือนครับอ้าวมาจับล็อกใน ดันไม่มีการมีซ้ำมีเติมนี่นะครับน้ำใจนักกีฬาอ้าวเล่นวงในจับแล้วก็ตีเอาอู้ดันแล้วก็เกือบตกเชือกเหมือนกันเจ้าเพชรมงคลโดนดันอีกแล้วแม่ก็เดินบี้จริงๆครับเดินขู่เดินบี้จริงๆเอาเป็นฝ่ายเดินอีกแล้วครับเป็นฝ่ายเดินแล้วครับเพชรมงคลเอาจับปล้ำตีจับล็อกในตีตีไม่ได้ก็ดึงออกมาแล้วก็เกี่ยวลูกนี้หงายท้องลุกเร็วแล้วก็ใส่แล้วโอ้ยแม่จังหวะนี้นะครับ เดินเข้ามาโดนเข่าโอ้โหขาดูขาชี้ฟ้าเลยครับ ใช้เหลี่ยมลูกนี้โอ้โหหาชี้ฟ้าหมด5ยกครับมาได้รับการชูมือไปในที่สุดครับเพชรมงคล อู้สุดยอดมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีกัน เตะขวาโดนสวนนี่ครับเกี่ยว โอ้โหโดนจังหวะดักแล้วก็เสียบยัดไส้หงายท้องลงไป จังหวะนี้ชิงออกก่อนนะครับแล้วก็หมัดสวน ปักโอ้โหเต็มปีกวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ